เราวง Draw
DOOR PLANT ครับ
ก็วันที่ 19 เดือนนี้นะครับ ก็มีงานที่ The Street รัชดานะครับ มีพวกเราวง DOOR PLANT วง Was แล้วก็พี่ทวนจาก Day Tripper นะครับ เราชอบฟังเพลง Alternative มาตั้งแต่เด็กๆ ก็เพราะว่าพ่อเปิดให้ฟัง
รุ่นพ่อเลยเหรอรุ่นพ่อเลยเหรอ
ใช่ครับ แต่วงเราก็เป็นน้องใหม่ก็ได้รับโอกาสจากพี่ๆรุ่นใหญ่ในวงการนะแบบชวนให้ไปเล่นด้วย
แล้วก็มีครับ
พี่โบ๊ทกับพี่บูมที่ได้มาเล่นกับพี่ทวนด้วยนะครับ อยากให้ลองดูสุดแน่นอน
สุดยอดแน่นอนครับ มี guest เยอะด้วยนะ
ใช่ครับ
มีพี่เย่เสเลอด้วยใช่ไหมครับ หลายคนเลยครับ
หลายคนเลยครับที่อยู่ในวงการดนตรี
วงวอสนะครับ ที่พวกเราเคยทำงานด้วย
แนวดนตรีเขาก็โยกตั้งแต่เริ่มเลยครับผมเราอยากให้ทุกคน enjoy งานนี้น่าจะสนุกแน่นอนครับ
จิตวิญญาณเดียวกัน
ใช่ครับ
จิตวิญญาณเดียวกัน
ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำวงอะครับ เราก็ดูพวกพี่ๆพวกนี้แหละครับ เป็น inspire พวกเราแบบเราก็อยากมีเพลงเหมือนกัน ขอบคุณจริงๆครับที่ให้โอกาสแล้วก็ชวนพวกผมมาเล่น
วงดนตรี 3 วงนี้แบบว่าคนละ gen คนละอายุกันมันสามารถทำให้เราเชื่อม generation กันมันรวมกันได้ครับด้วยคำแค่ว่าดนตรีเฉยๆไม่ต้องสนใจว่าจะเก่าหรือใหม่
วันที่ 29 มิถุนาครับก็มาเจอกับทุกวงได้ครับ มาสนุกด้วยกันครับ มาเจอกันครับผม
จะมีลางร้ายอะไรว่าเธอจะเป็นคนเปลี่ยนไป